ครับ สวัสดีครับ กล้วยหอมทองอีลุงตุงนังนะครับ เครือนี้ตัดมาแล้วนะครับ แหมสัก 4-5 วันสุกแล้วครับ วางจำหน่ายที่ครัวหนานแก้วนะครับ หอมหวานอร่อยนะครับ กล้วยหอมทองอีลุงตุงนังนะครับ ไปแอ่วผ่อในสวนอีลุงนะครับ ไป ตวยกั๋นไปครับ ครับ โอ้ มาแล้วครับ ห่านนะครับ แวะเก็บไข่ห่านกั๋นนะครับ วันนี้มีกี่ฟองครับนี่ไข่ โอ้ วันนี้มีสี่ฟองนะครับ ไข่ห่านอีลุงตุงนังนะครับ ครับ อันนี้มะม่วงสามฤดูนะครับ มะม่วงต้นนี้มะม่วงสามฤดูครับ ปี๋ไหนออกสามเตื้อครับนี่ มะม่วงหอมหวานอร่อยขนาดเลยครับ ครับ ต้นนี้มะม่วงสามฤดูนะครับ เดี๋ยวไปแอ่วในสวนนะครับ ในสวนมีกล้วย มีบ่ากล้วย มีบ่ามุด มีบ่าน้อยแน่ มีเชอร์รี่ แล้วก็มีบ่ากอทับทิมนะครับ ไปแอ่วนะครับ ครับ กล้วยหน้าสวนเนี่ยนะครับ ต้นปำตูฮั้วนี่เป๋นกล้วยใต้นะครับ กล้วยน้ำว้าครับ จะมีเหลือนี่อยู่ก่อนะครับ ครับ ตังในนี่เป๋นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรก่ำลังติดเครือ ก่ำลังหื้อเครืออยู่ เก็บไป 10 กว่าเครือแล้วครับ ครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ตังในนั้นเป๋นของกล้วยไข่โครงก๋านหลวงนะครับ เข้าไปแอ่วตังในนะครับ ครับ อันนี้กล้วยไข่โครงก๋านหลวงครับ ครับ เหลือนี่อยู่เครือเดียวครับ ตัดไปสามสี่เครือแล้วครับ ครับ กล้วยไข่โครงก๋านหลวงนี่จะมีอยู่สี่ก่อครับ ก่อตี้หนึ่ง ก่อตี้สอง ตี้สาม ตี้สี่ ตังในเนี่ยนะครับ ครับ โซนนี้เป๋นโซนของกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองโค่นลมไปหลายต้นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลมมาครับ หักไปประมาณสักห้าหกต้นนี่แหละครับ ไปดูตังในครับ ครับ อันนี้หักนะครับ หักลมครับ ครับ ต้นนี้ก็หักครับ ต้นนี้โก้นเลยครับนี่ ล้มไปเลยครับ ต้นนี้ถ้าจะบ่ได้กิ๋นแล้วครับ ครับ ต้นนี้ตี้ตัดไปตะกี้ครับ ตี้มัดไว้เก๊าลำไยนะครับ นี่ ตัดไปตะกี้ครับ ครับ อันนี้ก่ำลังจ่อคิวครับ สัก 4-5 วันตัดแล้วครับ แก่พอดีพอดีแล้วครับนี่ มีแหมหลายเครืออยู่ครับ ตังในครับ โอ้ ต้นนี้หักเลยครับ ยังบ่ตันออกเครือเตื้อ หักแล้วครับนี่ อันนี้ไปบ่รอดแล้วครับ ดีครับ ต้นนี้ตี้ได้ดามไว้ ค้ำไว้ ถ้าบ่ค้ำไว้นี่หักแล้วครับ ต้นนี้เครือใหญ่ครับ ครับ อันนี้บะนาวครับ บะนาวลูกใหญ่ครับ นี่บะนาวใหญ่ ต้นนี้บะนาวน้อยครับ บะนาวแป้นครับ ครับ บ่าน้อยแน่ครับ น้อยหน่ากำลังติดลูกครับ ก่ำลังออกผลนะครับ ออกผลน้อยๆ นะครับ ก่ำลังจ้อ ก่ำลังผลิใบและหน่วยแล้วนะครับนี่ หันหน่วยน้อยๆ แล้วครับ แหมสัก 2-3 ติ๊ดนี่จะติดนักแล้วครับนี่ ครับ บ่าน้อยแน่ครับ ครับ เข้ามาตังในนะครับ เข้าตังในเป๋นเชอร์รี่นะครับ เชอร์รี่ออกผลแล้วครับ นี่แหมสักติ๊ดหน้านี่สุกแล้วครับ ตังในนี่หามๆ แล้วครับ เชอร์รี่อีลุงตุงนังนะครับนี่ ครับ ดูใกล้ๆ นะครับ เริ่มหามแล้วครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้เชอร์รี่นะครับ มาผ่อบ่ากอครับ ทับทิมครับ ทับทิมอีลุงมีอยู่สี่ต้นครับ ทับทิมติดผลแล้วครับ นี่หน่วยแล้วนะครับ ตี้ห่อไว้ประมาณ 10 กว่าลูกครับ 10 กว่าผลครับ ตี้บ่ได้ห่อเตื้อก็มีอยู่นะครับ นี่ทับทิมบ่ากอนะครับ ทะลุมาตรงนี้มาดูมะม่วงนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ขอโทษ อันนี้มะม่วงเขียวเสวยนะครับ มะม่วงเขียวเสวยมีนี่ต้นนะครับ ตรงต้นหน้าเนี่ยเป๋นมะม่วงฟ้าลั่นครับ ช่ออยู่ช่อเดียว หน่วยปุ๊กเดียวครับ รอมันใหญ่ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เป๋นบ่ากล้วยครับ บ่ากล้วยฝรั่งนะครับ ฝรั่งอีลุง ฝรั่งติดดินนะครับ ทางนี้ ครับ มาทางนี้เป๋นผักละครับ ผักละก่ำลังป่งก่ำลังจ้อนะครับ ครับ อันนี้เก๊าบ่ากล้วย นี่กล้วยไข่โครงการหลวงครับ ต้นนี้ใก้จะสุกแล้วนะครับ ใก้จะแก่แล้วครับ เครือนี้ ครับ อันนี้โครงการหลวงครับ ครับ มาฟากนี้เก๊าบ่ามุดนะครับ บ่ามุดต้นนี้มีเมินนะครับ ต้นใหญ่หน่วยทุกปี๋แล้วครับ มีผลกู้ปี๋แล้วครับ แล้วมาขยายปลูกต้นน้อยนี่แหมสองต้นนะครับ อันนี้เริ่มจ้อแล้วครับ เริ่มออกหน่วยน้อยๆ แล้วนะครับ ครับ บ่ามุด มุดนี่แหมต้นนะครับ ต้นน้อยแต่หน่วยแล้วนะครับ ดอขนาดครับต้นนี้นะ ครับ วันนี้แนะนำผลไม้อิลุงตุงนังเต้าอี้กั๋นนะครับ ครับ วันหน้ามาแอ่วสวนอิลุงใหม่นะครับ ครับ แวะผ่อไข่ตี้เก็บมาตะกี้นะครับ วันนี้ไข่ห่านครับ สี่ฟองครับ ครับ สวัสดีครับ